เสมอกันดูเส้นไหล่สิเราโค้งสวยหรือยังตรงไหล่ตรงนี้ ตรงนี้เราโค้งสวยหรือยังนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ แต่งเส้นให้สวยนะพอเราแต่งเส้นไหล่ตรงนี้สวยแล้วเราจะดึงเส้นของคอเสื้อตัวนี้มาถึงตรงที่เราปรับลงมา ศูนย์จุดยี่สิบห้า นี่ค่ะ กดใช้นิ้วนิ้วกดเราตรงนี้กดตรงเส้นไหล่กดแล้วดึงมานะคะ นี่ค่ะ เราจะโค้งคอด้านหลังวัดจากฐานคอด้านหลังลงไปสามเซนเลยนะคะ สามเซนจากจุดนี้ลงไปสามเซน สามถึงสี่เซนเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นแนวของเสื้อคอกว้างนะคะเป็นแนวเสื้อคอกว้างอันนี้ก็ติดไว้ก่อนเดี๋ยวจะวนแขนให้เพื่อนๆดู ติดไว้ก่อน วัดลงมาจากจุดคอหลังลงไปสี่เซนใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วเราโค้งเลยนะคะ เก็บเลย วางเลยค่ะ ส่วนไหนดี